สวัสดีครับเพื่อนๆครับ SSC Watch Talk นะครับเพื่อนๆก็สังเกตเห็นว่าหลายๆคลิปสถานที่เดียวกันแน่นอนครับผมอยู่ที่ Omega Boutique นะฮะที่สยามพารากอนและที่เพื่อนๆเห็นมีเสียงเนื่องจากว่าวันที่ผมมานี่เขาขายดีมากนะฮะก็ ลูกค้าเดินเข้าเดินออกตลอดนะฮะผมก็ รอเป็นช่วงๆแต่ก็บางทีก็รอไม่ไหวก็อาจจะต้อง go on นะฮะอาจจะมีเสียงคนคุยกันบ้างก็ขออภัยด้วยนะฮะที่ผมมาอยู่ที่สยามพารากอนเนี่ยเพราะว่าหลังๆมาเขามีนาฬิกาหลายๆเรือนที่ค่อนข้างน่าสนใจนะแต่ว่า ผมไม่สามารถจะซื้อได้ทุกเรือนดังนั้นผมก็มารีวิวที่นี่นะ เพื่อจะได้ไม่ต้องแบกภาระว่าเอาไปแล้วต้องเอากลับมาคืนนะฮะวันนี้เนี่ยผมจะบอกกับเพื่อนๆว่า Speedmaster เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีตัวสวยอยู่หลายตัวนะฮะ หลังๆมา Omega เนี่ยเขาทำตัวทองคำออกมาเยอะตัวทองคำเนี่ยมีความสวยงามแล้วก็น่าสะสมตัว Stainless Steel หน้าดำก็เป็นคลาสสิกเป็นตัว พูดง่ายๆก็คือเราขายกันทั่วไปอยู่แล้วแล้วก็มีตัวหน้าขาวซึ่งออกมาได้ไม่นานแล้วก็เป็นกระแสค่อนข้างนิยมพอสมควรแต่ตอนหลังนี่เขาออก2กษัตริย์มาซึ่งในอดีตเนี่ย2กษัตริย์เนี่ยไม่เป็นที่นิยมดังนั้นก็ขายไม่ค่อยดีนะฮะแต่ชุดนี้เข้ามาเนี่ยเขามาแปลกในสถานะของผมนะคือปกติผมจะไม่ชอบนาฬิกา2กษัตริย์ นะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมมองที่หน้าปัดแล้วเนี่ยมันสวยมากนะฮะมันสวยจนแต่ว่าผมอยากจะซื้อ แต่เนื่องจากว่า price tag มันที่ค่อนข้างรุนแรงผมก็ยังคิดหนักเพราะว่าจะให้ผมชอบแต่หน้าแล้วก็ซื้อทั้งสายเนี่ยบางทีผมก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่เพื่อนๆหลายๆคนที่เป็นสายที่ไม่ได้รังเกียจ2กษัตริย์นะฮะผมว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีทีเดียวนะฮะวันนี้จะมา2เรือน Speedmaster Professional เนี่ยเนื่องจากว่าผมเชื่อว่าเงื่อนไข เรื่องสเปคอะไรต่างๆนานาเนี่ยเพื่อนๆคงรู้อยู่แล้วนะฮะนั้นเราอาจจะไม่ได้ลงลึกไปถึงขนาดนั้นนั้นมาเนี่ยเหมือนกับป้ายยาเพื่อนๆมาซื้อของเลยนะ เพื่อนๆดูนาฬิกานะครับแต่ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยเพื่อนๆเห็นสีเขาไหมฮะ สีแซลมอนใช่ไหมฮะ วงเป็นวงดำ แพนด้าแซลมอนโอ้โห คือมันสุดฮะมันสุดถ้านาฬิการุ่นนี้เนี่ยเขามีสายหนังออกมาเนี่ย ผมซื้อแน่ๆแต่พอมันเป็น2กษัตริย์เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบสายเขาเท่าไหร่ นะครับแต่เพื่อนๆล่ะเพื่อนๆชอบไหมนาฬิกาเรือนนี้เนี่ย ตัวเรือนเป็น stainless steel นะฮะตัวขอบเนี่ยเป็นทองนะฮะ เป็น Sedna Gold นะฮะตัว ลิงก์ เนี่ยตัว center เนี่ยของสายเนี่ยก็เป็น Sedna Gold เช่นเดียวกันนั้นเขาก็คือ2กษัตริย์อย่างสมบูรณ์ทั้งหัวทั้งสายนั้นอื่นๆเนี่ยเขาเหมือนกับ Speedmaster Professional ทุกประการก็คือใช้เครื่อง 3861 เป็นนาฬิกา Stainless Steel แต่หน้าปัดสีพิเศษสี แซลมอนแพนด้า โอ้โห น่าสนใจมาก ก็สายเป็น stainless steel บวกกับ ตรงกลางเนี่ยเป็นทองคำนะฮะ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ย price tag อยู่ที่ 670,000 มั้งฮะ 670,000 ฮะแล้วเข้ามาเป็น2พี่น้อง หน้าแซลมอนคือสีหนึ่งอีกอันนึงคือ Moonshine Gold ฮะหลักการคล้ายๆเดียวกันนะฮะสำหรับผมแล้วเนี่ยคือหน้าปัดเขาสวยมากนะฮะ แต่ผมชอบสู้ตัวแซลมอนไม่ได้นะตัวนี้ชอบน้อยกว่าแต่ผมว่าเขาสวยนะฮะ สวยมาก แล้วก็ ขอบเป็น Yellow Gold หรือ Moonshine Gold นั่นเองนะฮะ สำหรับผมแล้วเนี่ยนาฬิกาเรือนนี้เนี่ย ถ้าผมชอบหน้าเขามากกว่านี้เนี่ยการเป็นสองกษัตริย์ของเขาผมรับได้มากกว่าเพราะมันดูแล้วมันลงตัวกว่านะฮะแต่เนื่องจากว่า ตัวนี้หน้าเขาผมยังไม่ได้ชอบเท่ากับตัวแซลมอนนะฮะ แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าตัวนี้รับได้ที่สองกษัตริย์ นะตรงกลางเป็นทองหน้าปัด มันลงตัวกันนะฮะแต่ตัวนั้นนี่ก็คือชอบแต่หน้า ขอเป็น Sedna Gold ไม่เป็นไรแต่สายเนี่ย พอมันเป็นสี Sedna ผสมกับ stainless steel แล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยลงกันเท่าไหร่ นะไม่รู้เพื่อนๆคิดว่ายังไง นี่ตอนนี้ผมก็กำลังถามทางร้านอยู่ว่าถ้าเขามีเวอร์ชันสายหนังหรือสายยางเนี่ย ตัวนี้ผมว่าผมโดนแน่ๆเพื่อนๆว่าไงฮะเดี๋ยวขึ้นข้อให้ดูก่อนได้ไหมฮะ นี่คือตัว Yellow Gold นะฮะก็คือ Moonshine นะฮะ Stainless Moonshine สองกษัตริย์ สายออกมาจะเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งแน่นอนคือตัวแซลมอนนะฮะผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงเหมือนผมนะฮะถ้าดูที่หน้าแซลมอนว้าตายแล้วสวยจังเลย ตายแล้วเสียตังค์แน่ มาดูสาย เอาไงดีวะ สาเหตุที่สายมันเป็นส่วนสำคัญเพราะว่าองค์ประกอบของราคามันมีสายเข้ามาด้วยมันทำให้นาฬิกาเรือนนี้ price tag ไปถึง 670,000 นะฮะ กับตัวปกตินี่มัน 300,000 ถ้าลำพังตรงนี้เป็นทอง หน้าปัดแซลมอนแล้วมัน 400,000 กว่า ผมว่าตัวนี้ น่าสนใจทีเดียวนะฮะ น่าเสียดาย ป้ายยาเพื่อนๆแล้วตัวเองกลับโดนป้ายยาหนักกว่าอันนี้ไม่รู้จะทำอะไรกันยังไงแล้วนะครับเพื่อนๆอาจจะบอกเฮ้ยมานี่ไม่พูดรายละเอียดอะไรเลยเหรอ Speedmaster Professional มันเป็นนาฬิกากลไกไขลาน 3861 นะฮะก็เพื่อนๆก็ทราบดีอยู่แล้วป้ายยาอย่างเดียวเลยไม่มีอย่างอื่นนะฮะและนี่ก็ คือ SSC Watch Talk ในตอนนี้นะชอบไม่ชอบก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็อย่างที่บอกช่วงนี้ omega อาจจะเยอะหน่อยอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับตอนหน้าจะเป็นไรฝากติดตามครับตอนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ